ยังไง โอบ-ปรางเช็คอินเกาหลีงานนี้บังเอิญอีกไหมแฟนๆลงเรือหล่อแล้วนะ เป็นคู่ที่แฟนๆตามลุ้นตามเชียร์หนักมากค่ะ เพราะต่างฝ่ายต่างโสดแถมยังมีไลฟ์สไตล์คล้ายกันสำหรับโอบนิธิและสาวปรางกัญญ์ณรัณก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนๆฟินเกียมลงเรือเล่ง speed ฝีพาย กับทริปภูเก็ตภูใจ ที่ทั้งคู่ลงรูปในมุมคล้ายๆกัน แถมยังมีเสื้อเหมือนกันอีกด้วยค่ะ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าแฟนๆ ได้อมยิ้มอีกแล้วค่ะ เมื่อทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างเช็คอินอยู่ที่เกาหลี แม้ว่าจะไม่ได้มีรูปคู่มายืนยัน แต่ด้วยมุมภาพเอ่ยสถานที่เอ่ยอะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนั้น ถึงขั้นที่พี่คนสนิทอย่างบอยพีซเมเกอร์อย่างเขามาคอมเมนต์แซวว่า ไหนรูปคู่อะทำเอาแฟนๆ กดไลค์สนั่นยกให้เป็นตัวแทนหมู่บ้านที่ถามแทนใจแฟนๆ ไปเลยค่ะ